กาญจนบุรี รายแรกที่ออกมากล้าพูด หวั่นเกิดซ้ำอีก นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี พูดถึงกรณีนักท่องเที่ยวชาวไต้หวัน ร้องว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยรีดเงิน หวั่นอย่าให้เกิดซ้ำอีก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พันเอกพิเศษ ดร.สุรินทร์ จันทร์เพียร นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี และที่ปรึกษา กกตร.ได้พูดถึงกรณีที่เป็นข่าว สาวชาวไต้หวันถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยรีดเงิน ตามที่เป็นข่าวนั้น ทางผู้บังคับบัญชาต้องเร่งเคลียร์เรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นอาจส่งผลกระทบการท่องเที่ยวได้ กาญจนบุรีก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวจากหลายชาติเข้ามาท่องเที่ยว มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย ไม่อยากให้ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นมาซ้ำอีก ปัญหาเช่นนี้ได้เกิดขึ้นในหลายจังหวัดที่ผ่านมา แต่ละครั้งทำให้เป็นข่าวออกไปทั่วโลก ทำให้การท่องเที่ยวเสียหายได้ นักท่องเที่ยวเจอปัญหาดังกล่าว อาจทำให้ลดหรือขาดความน่าเชื่อถือลงไปได้ เราก็เป็นแม่เหล็กในเอเชียด้วย ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา แหล่งท่องเที่ยวไทยมีหลากหลายทุกรูปแบบ และข่าวที่ออกมาว่านักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันถูกรีดหรือตบทรัพย์ นั้นเป็นจริงตามที่เป็นข่าว มีเจ้าหน้าที่รับสารภาพไปแล้วนั้น อยากเห็นบ้านเมืองมีแนวทางที่ดีกว่านี้ เพราะเราเจอสถานการณ์โควิด-19 มาบอบช้ำ เวลานี้การท่องเที่ยวเริ่มกลับมา ทำให้รากหญ้าสามารถลืมตาอ้าปากได้ เมื่อการท่องเที่ยวกลับมาเป็นเรื่องดี ที่ทำให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยว เป็นการกระจายรายได้ไปทั่ว ทำให้ประชาชนมีรายได้ ต่างกับทางข้าราชการที่มีเงินเดือนไม่เดือดร้อน แต่ชาวบ้านรากหญ้านั้น เขาต้องหาเลี้ยงชีพ จะหาเงินสักร้อย สักพัน เป็นเรื่องยากมาก เมื่อการท่องเที่ยวกลับมา เงินจะกระจายลงไปสู่รากหญ้าอย่างจริงจัง รัฐบาลกำลังขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวมาตลอด ว่าการท่องเที่ยวสามารถสร้างรายได้ได้ดีที่สุด สามารถทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้ และชาวจีน
กำลังจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยมากเพิ่มขึ้น หลังจากนี้ไปน่าจะต้องติวเข้มในเรื่องต่างๆ จะต้องประกาศให้ชัดเจนว่าต่อไปนี้จะต้องไม่เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นมาอีก
ผบ.ตร.จะต้องลงโทษอย่างรุนแรง ใครกระทำผิดก็ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด นักท่องเที่ยวที่กระทำผิดก็ต้องจัดการอย่างเด็ดขาดเช่นกัน ให้เป็นที่ประจักษ์กับประชาชน ประจักษ์แก่นักท่องเที่ยว ว่าได้ดำเนินการขั้นเด็ดขาด จะไม่เว้นหน้าใดๆ โอกาสที่จะมีเมล็ดเงินเข้าประเทศ มันไม่ใช่เรื่องง่าย นักท่องเที่ยวจีนประกาศว่าจะเข้ามาท่องเที่ยวเกิน 10 ล้านคน โอกาสนี้มีเพียงแค่ 10 ประเทศเท่านั้น เนื่องจากประเทศอื่นๆ เกิดปัญหาความไม่สงบ เขาจึงเลือกประเทศไทย และไทยเป็นเส้นทางท่องเที่ยวสุดท้ายของจีน ดังนั้นทุกองค์กรจะต้องคอยเตรียมรับนักท่องเที่ยว ให้ความอบอุ่นกับนักท่องเที่ยว ให้ความมั่นใจ ให้ความปลอดภัยกับเขา ให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นญาติพี่น้อง เขาจะประทับใจแล้วกลับมาท่องเที่ยวต่อไปอีก นักท่องเที่ยวไม่ดี เราก็ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด และความสุภาพ ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกฝ่าย อย่าฉวยโอกาส เราคนไทยด้วยกัน เราต้องรักษาหน้าตาเราไว้ เข้าใจทุกคนต้องใช้เงิน ต้องแยกให้ออก ดังนั้น นโยบายของรัฐ เราต้องตอบสนอง เราอยู่ประเทศไทยนี้ อบอุ่น โชคดีกว่าประเทศอื่นๆหลายประเทศ ที่เกิดสงคราม หลายประเทศยากจน และทราบว่าหลายหน่วยงานกำลังจะดำเนินการ โดยกฎหมายนี้ ที่มีหลายหน่วยงานเข้ามาดูแลได้ และหากพูดกันตรงๆแล้ว น่าจะต้องมีการปรับโครงสร้างตำรวจ ปรับโครงสร้างกระบวนการยุติธรรม ให้ชัดเจน เพื่อให้ประชาชนได้อยู่อย่างเป็นสุขชัดเจน การปฏิรูปกฎหมาย เพียงอย่างเดียวคงลำบาก เรื่องปรับโครงสร้างรัฐบาลนี้ดำเนินการมาหลายครั้งแต่ไม่ผ่าน เสียงพันเอก ดร.สุรินทร์ จันทร์เพียร นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว กล่าวทิ้งท้าย
ครับก็ขอเรียนอย่างนี้ว่า ปัญหาอย่างเนี้ยซึ่งเราคงเคยได้ยินบ่อยๆผู้ที่ติดตามข่าวสารเรื่องของตำรวจกับนักท่องเที่ยวเนี่ย เราก็ได้ยินข่าวแบบนี้มาบ่อยแทบทุกจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวจำนวนมากนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องอาชญากรรมอื่นๆซึ่งเป็นข่าวไปทั่วโลกนะครับแล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันได้รับผลกระทบในความเชื่อถือความน่าจะมาในประเทศเรา แล้วเราทราบดีว่าไม่กี่ประเทศในเอเชียเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับเราก็เป็นแม่เหล็กในเอเชียด้วยไม่ได้เป็นแม่เหล็กเฉพาะในประเทศไทยนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยเนี่ยเป็นแม่เหล็กที่จูงใจท่องเที่ยวเรามีความหลากหลายมากมายในการท่องเที่ยวไม่ว่าศิลปะวัฒนธรรมธรรมชาติเรามีครบนะครับเรามีครบในแหล่งช้อปปิ้งเนี่ยเรามีครบถนนข้าวสารพัดพงมาก่อนเนี่ยโด่งดังนะครับรวมทั้งตอนนี้รัชดาซึ่งโด่งดังมากและความนิยมสูงมาก เราก็มีข่าวอยู่เป็นประจำต่อเนื่องนะครับแล้วก็ขณะนี้เป็นที่ทราบดีว่า มีข่าวที่นักท่องเที่ยวชาวไต้หวันเนี่ยนะถูกรีดเอาทรัพย์หรือเรียกว่าตบทรัพย์ก็แล้วแต่ในเชิงกฎหมายเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่อง157จะเป็น146อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่บ่งชี้ถึงว่า เรามีการกระทำอย่างนี้จริงอย่างต่อเนื่องนะครับที่ผมทราบล่าสุดก็คือมีเจ้าที่ได้รับสารภาพไปแล้วตามข่าวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่มาพูดกันลอยๆ ผมก็อยากเห็นบ้านเมืองเนี่ยวันนี้เนี่ยสำคัญเราเจอปัญหาประสบปัญหาเรื่องโควิดมายาวนาน 3-4 ปีเนี่ยประเทศเราซบเซามากโดยเฉพาะรากหญ้าเนี่ย จังหวัดต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องการท่องเที่ยวเที่ยวเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอย เพราะว่าท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นตัวกระจายรายได้ไปสู่ภาคผลิตอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมเนี่ยท่องเที่ยวเป็นตัวกระจายเงินลงมาแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยในภาคส่วนอื่นๆเพราะฉะนั้นตัวเลขของคนที่รับราชการตัวเลขของคนที่รับการบำนาญก็ตามเนี่ยพวกนี้เขามีรายได้รายเดือนแต่ชาวบ้านเนี่ยทุกวันนี้จะหาเงินสักร้อยสักพันเนี่ยมันเรื่องยากมากนะครับแต่การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเงินกระจายลงไปสู่รากหญ้าจริงๆแม่ค้าแม่ขายขายปูขายเป็ดขายไก่ขาย น้ำขายได้ทั้งหลายริมถนนเนี่ยขายได้หมดนะครับเพราะไม่เกิดการใช้สอยขึ้นมาเพราะนั้นผมยังเห็นว่าประเทศไทยรัฐบาลกำลังขับเคลื่อนเรื่องนี้ยอมรับว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเครื่องจักรเครื่องที่สำคัญเป็นชั้นนำเลยเครื่องจักรท่องเที่ยวเนี่ยครับตัวนี้ขับเคลื่อนสามารถทำให้ประเทศเดินไปได้นะครับแล้วก็เป็นที่ทราบดีว่าขณะนี้ประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมาก กำลังจะเข้าประเทศไทยขณะนี้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นนักท่องเที่ยวอย่าง Family นะครับนำเที่ยวเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่เป็นจุดเล็กๆนะครับแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ไปเป็นต้นไปเนี่ยกุมภาพันธ์เนี่ย66เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มใหญ่ มาโดยบริษัทนำเที่ยวจะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นการที่งบประมาณจากททท.เนี่ยจากการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยได้ทุ่มเทในการทำ PR นะครับสัมพันธ์ไปทั่วโลกเนี่ยผมถือว่าสำคัญมากในการที่สร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่ดีนะครับแต่ขณะนี้เรามีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นซ้ำซากเกิดแล้วเกิดเล่าอย่างนี้และเป็นเรื่องเดิมๆนะครับผมเห็นว่าในกระบวนการของตำรวจนะซึ่งเป็น องค์กรสำคัญที่สัมผัสกับนักท่องเที่ยวสัมผัสกับประชาชนและเป็นตัวที่แก้ไขปัญหาได้โดยตรงซึ่งหน้าเลยเนี่ยน่าจะต้องติวเข้มกัน น่าจะต้องมีการอบรมกันอย่างชัดเจนมากเลยอย่าปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่าต้องประกาศใหม่เป็นภาพลักษณ์ใหม่เลยว่าต่อไปนี้ไม่มี แล้วใครมีก็ต้องลงโทษอย่างรุนแรงผบ.ตร.ท่านจะต้องลงโทษอย่างรุนแรงให้เป็นที่ประจักษ์กับประชาชนให้เป็นที่ประจักษ์กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกว่า ท่านได้ดำเนินการอย่างชัดเจนแล้วไม่เว้นหน้าจะมาอุ้มเป็นโอกาสที่เราจะมีเงินเข้าสู่ประเทศไทยวันนี้มันไม่ได้ง่ายนะครับการที่จีนมาบอกมาประเทศไทยประมาณ10 ล้านคนในวันข้างหน้าเนี่ยซึ่งโอกาสอย่างนี้มันมีแค่10ประเทศเท่านั้นที่จีนส่งให้ไป ในภาวะสงครามยูเครนภาวะสงครามรัสเซียเนี่ยเขาเลือกประเทศไทยหรือด้วยจำกัดของจีนแล้วแต่ทำให้ประเทศไทย1ใน10แล้วก็1ในจำนวนนั้นคือประเทศไทยเป็น เส้นทางท่องเที่ยวสุดท้ายของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราประเทศไทยคนไทยด้วยกันทุกองค์กรไม่แค่ตำรวจจะต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความมีมิตรจิตมิตรใจให้ความอบอุ่นนะครับให้ความมั่นใจให้ความปลอดภัยกับเขาให้รู้สึกว่าเขาเป็นญาติพี่น้องเราต้องคิดอย่างนี้นะครับส่วนนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไม่ดีเราก็ต้องว่าไปตามกฎหมายไม่ได้ละเว้นอยู่แล้วแต่เราต้องปฏิบัติกับเขาอย่างสุภาพอย่างเหมาะสมให้เขาประทับใจแล้วกลับมาเที่ยวอีกนี่เรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นผมขอเรียนฝากเลยว่าเจ้าที่ตำรวจทุกฝ่ายเราคนไทยด้วยกันนะครับอย่าฉวยโอกาส ในจุดอย่างนี้ทุกคนก็ต้องการใช้เงินเราเข้าใจแต่เงินที่ได้มาโดยไม่ชอบเนี่ยต้องละเว้นนะครับเราต้องรักษาหน้าตาประเทศเราโดยเฉพาะนโยบายวันนี้เราเป็นข้าราชการของรัฐจะต้องสนองตอบนโยบายของรัฐนั่นคือสนองตอบต่อพี่น้องประชาชน เราอยู่แผ่นดินนี้ได้เนี่ยเราอบอุ่นโชคดีกว่าหลายประเทศที่มีสงครามหลายประเทศที่ยากจนเราอยู่ในแผ่นดินที่อบอุ่น
ไหนฮะตรงนี้
ตอนนี้ผมได้ข่าวว่าจะมีกฎหมายประกาศฉบับหนึ่งเกี่ยวเรื่องการอุ้มฆ่าที่ผ่านมานะฮะแล้วก็มีกฎหมายฉบับนี้ให้มี ทั้งปลัด ผู้เจ้าทุกข์ผู้เสียหายเนี่ยสามารถร้องปลัดได้ร้องอัยการได้นั่นข้อหนึ่งแต่กฎหมายมาตราอื่นๆนะฮะก็ควรจะแก้ไขด้วยให้อัปเดตหรือถ้าพูดตรงๆวันนี้เราควรจะพูดในเรื่องของ ปรับโครงสร้างตำรวจ ปรับโครงสร้างกระบวนการยุติธรรมอันนี้ต้องทำฮะ ถ้าเรายอมรับว่าประเทศไทยวันนี้เราถูกหลอมรวม หลายสิบปีมันหลอมรวมทำให้คนไทยต้องคิดอย่างนี้คิดเอาตัวรอดคิดเอาเป็นทหารเฉพาะตัวไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ประเทศชาติเท่าที่ควรเอาประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็โดยมิชอบด้วยเพราะนั้นเนี่ยการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยผมยอมรับว่าปฏิรูปส่วนเดียวคงทำยากเพราะว่าก็ถูกต่อต้านที่ผ่านผมจำได้รัฐบาลเนี้ยเคยทำมาแล้ว3 ครั้งในการปฏิรูปตำรวจแต่ไม่ผ่านก็ติดขัดอำนาจต่างๆที่ไปค้างคาอยู่ผมยอมรับว่าเราประเทศไทยเนี่ยเราจะยอมให้จนล้มเหลวหรือล้มละลายหรือสิ้นชาติกันถึงจะทำเพราะฉะนั้นผมเห็นในสงครามในโลกนี้หลายสงครามผมได้อยู่สงครามเวียดนามมาสงครามเกาหลีมาถึงเวลาจริงทุกคนวิ่งเอาตัวรอดหมด รอถึงวิกฤตเมื่อไหร่เนี่ยเห็นไหมเรามี boat people จากเวียดนามหนีเข้ามาแล้วก็ถูกฆ่าตายในทะเลมากมายเราเห็น นักชาวเวียดนามขึ้นเครื่องบินกันนะครับเราเห็นชาวอะไรล่ะอัฟกานิสถานหนีกันขึ้นเครื่องบินหนีกันเนี่ยในยามคับขันเนี่ยเราอยากเห็นตรงนั้นเลยครับประเทศไทยอย่าคิดว่าไม่เป็นไปไม่ได้นะครับทุกอย่างเป็นไปวันนี้เราอยู่ในความเสี่ยงสูงความเสี่ยงสูงมาต้องหันมาเสียสละครับเพื่อประเทศชาติกันถ้าบอกประเทศชาติเราเนี่ยฟังว่าไกลเกินไปนะครับแต่ความจริงท่านดูวันนี้ปัญหาเราดูออกแล้วประเทศไทยวิกฤตทุกองค์กรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราวิกฤตมากมาตลอดนะครับ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน